บทที่ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เมื่อได้ยินชิงสอวี่ไส้เหรินกระตือรือร้นที่จะแสดงความจริงใจของเขา ฉางเซิงโปก็พยักหน้าและยิ้มด้วยความพึงพอใจ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่เขาวางแผนไว้ เท่าที่เกี่ยวข้องกับฉางเซิงโปเขาไม่เคยเป็นคนดี ยกเว้นข้อเท็จจริงที่ว่าเขาทุ่มเทซื่อสัตย์ต่อหน้าจักรพรรดิหมิงเท่านั้น สำหรับเขาแล้วเขาไม่สามารถแม้แต่จะเข้าถึงบรรทัดฐานทางศีลธรรมขั้นพื้นฐานที่สุดของคำพูด ยิ่งไม่ต้องพูดถึงที่เขาจะรักษาคำสัตย์ต่อผู้อื่น ในความเป็นจริงเมื่อเขามาถึงเยนชิงเป็นครั้งแรก เขาคิดที่จะใช้เส้นสายความสัมพันธ์และแหล่งข้อมูลของวัดฉางหยุน เพื่อช่วยเขาค้นหาที่อยู่ของหลินหว่านเอ๋อ อย่างไรก็ตามเพียงเพื่อใช้ประโยชน์จากวัดฉางหยุนหลังจากคิดถึงเรื่องนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า เขาก็ยังรู้สึกว่ามันไม่คุ้มที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขา ไม่ต้องพูดถึงว่าวัดฉางหยุนจะสามารถช่วยตัวเองหาเบาะแสเกี่ยวกับหลินหว่านเอ๋อได้หรือไม่เพียงแค่เรื่องราวการมีชีวิตอยู่ของนักพรตเต๋าที่เกิดในศตวรรษที่สิบเก้า และฝึกฝนลัทธิเต๋าในวัดฉางหยุนมานานหลายทศวรรษ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ก็นำปัญหาที่ไม่จำเป็นมาให้ตัวเขาเองแล้ว เป็นเพราะเหตุนี้เขาจึงไม่เคยมาที่วัดฉางหยุนเลย แต่ทว่าเพียงเพราะสถานการณ์ปัจจุบันค่อนข้างเร่งด่วนสำหรับเขามากเกินไป ด้านหนึ่งจักรพรรดิหมิงได้สั่งให้ทั้งองค์กรอยู่เฉยๆชั่วขณะและบางทีเขาอาจจะสั่งตัวเองถอนตัวกลับไปเร็วๆนี้ก็ได้ กรณีนั้นโอกาสที่เหลือสำหรับเขาในการตามหาหลินหว่านเอ๋อก็จะหมดลง ยิ่งกว่านั้นถึงแม้ว่าท่านเอิลทั้งสี่จะมีสถานะสูงส่งในองค์กรมากก็ตาม ยังไงซะเขาก็ไม่ได้มีอิสระอย่างแท้จริง ที่เขาสามารถออกมาได้นานขนาดนี้เพราะจักรพรรดิหมิงกระตือรือร้นที่จะจับหลินหว่านเอ๋อ แต่สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เพราะตอนนี้อู่โปจอวินได้เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ บางทีวันใดวันหนึ่งจักรพรรดิหมิงอาจออกคำสั่งให้เขาต้องกลับไป แต่ในทางกลับกันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่จักรพรรดิหมิงยังคงต้องการให้ตัวเองค้นหา นั่นคือที่อยู่ลูกชายของเย่ฉางอิง เขาไม่สามารถล่าช้าเรื่องนี้ได้อีกต่อไป ในอนาคตอันใกล้นี้เขาจะต้องไปจินหลิง ดังนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาเปล่า ในการค้นหาหลินหว่านเอ๋อเขาจึงจำเป็นต้องให้นักพรตวัดฉางหยุนช่วยค้นหาอีกแรง แม้ว่านี่จะเป็นการเปิดเผยความจริงที่ว่าเขามีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี หากเขาสามารถหาหลินหว่านเอ๋อได้ เขาก็จะประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นแล้ว และจะกลับไปอย่างมีชัยและในอนาคตเขาจะไม่มาที่หัวเซี่ยอีกเลย บทที่ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ชิงสอวี่ไส้เหรินไม่รู้ว่าฉางเซิงโปมีแผนอะไร เขารู้เพียงว่าฉางเซิงโปมีอายุยืนยาวเกือบ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี และตอนนี้อีกฝ่ายยินดีที่จะส่งต่อหนทางแห่งการมีอายุยืนยาวให้กับตัวเอง และสิ่งที่เขาต้องทำก็คือช่วยอีกฝ่ายตามหาคน สำหรับเขาไม่มีเหตุผลใดๆที่จะปฏิเสธ เมื่อเห็นว่าได้เวลาสมมาพาควรแล้ว ฉางเซิงโปจึงพูดกับเขาว่า ชิงสอวี่ใน สองสาม วันจะถึงนี้นายควรพยายามให้หนักขึ้นระดมผู้ติดต่อทั้งหมดที่นายทำได้ และช่วยฉันสืบหาเบาะแสคนที่ฉันต้องการ ส่วนฉันจะไปทางใต้นายมีเบาะแสหรือข้อมูลใดๆรีบติดต่อฉันได้ทุกเมื่อ ชิงสอวี่ไส้เหรินคุกเข่าลงบนพื้นและพูดด้วยความเคารพ อาจารย์ท่านไม่ต้องกังวลชิงสอวี่คนนี้จะทุ่มสุดตัวเลยครับ ช้างเซิงโปพยักหน้ามอบรูปถ่ายของหลินหวานเอ๋อให้เขาและพูดว่าตามหาคนในรูปนี้ จำไว้รูปจะต้องไม่รั่วไหลห้ามปล่อยไปตามอินเทอร์เน็ตต่อจากนี้ไปรูปใบนี้จะมีเพียงนายคนเดียวเก็บไว้ให้คนของนายจดจำผู้หญิงในรูปนี้ให้ชัดๆต่อหน้านายเท่านั้น เข้าใจไหม ช้างเซิงโปไม่ทราบว่ายังมีผู้ติดต่อหรือค้นหาหลินหวานเอ๋ออีกกี่คนแม้ว่าเขาจะอายุมากแต่เขาก็ยังมีความเข้าใจเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตและครั้งหนึ่งเขาเคยรู้ว่าอะไรก็ตามที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตแน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะหลีกเลี่ยงการคัดลอกและเผยแพร่เมื่อภาพนี้แพร่กระจายผ่านทางอินเทอร์เน็ตมีโอกาสมากที่หลินหวานเอ๋อหรือคนของเธอจะเห็นมัน ดังนั้นภาพถ่ายนี้จึงถูกส่งมอบให้กับชิงสอวี่คนเดียวและเขาจะต้องรับประกันว่าจะไม่มีการถ่ายรูปโพสต์บนอินเทอร์เน็ต ชิงสอวี่ไส้เหรินได้รับรูปถ่ายของหลินหวานเอ๋อและพูดโดยไม่ลังเลว่าอาจารย์ท่านไม่ต้องกังวลชิงสอวี่จะจำมันไว้ จากนั้นชิงสอวี่ไส้เหรินก็ถามอีกครั้งว่าอาจารย์ท่านมีเงื่อนงำทั่วไปเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้บ้างไหมครับ ตัวอย่างเช่นเธอน่าจะอยู่ที่ไหน ช้างเซิงโปส่ายหัวและพูดว่าฉันไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนแต่ฉันคาดเดาเป็นการส่วนตัวว่าเธอน่าจะอยู่ในประเทศจีนดังนั้นนายควรรวบรวมเหล่าสาวกของนายและให้พวกเขาค้นหาเธอทั่วประเทศในนามของนาย ชิงสอวี่ไส้เหรินพยักหน้าและพูดว่าไม่มีปัญหาครับฉันจะจัดการเอง ดีมากช้างเซิงโปพยักหน้าเบาๆและพูดว่าฉันจะฝากเรื่องนี้ไว้กับนายหากคุณมีเบาะแสใดๆอย่าลืมแจ้งให้ฉันทราบโดยเร็วที่สุด ครับอาจารย์ ชิงสอวี่ไส้เหรินตกลงอย่างรวดเร็วแล้วถามช้างเซิงโปว่ายังไงก็ตามอาจารย์คนที่รออยู่ข้างนอกล้วนเป็นลูกศิษย์ของฉันหากท่านสามารถพาศิษย์แสวงหาชีวิตที่ยืนยาวได้ในอนาคตไม่ทราบว่าฉันจะพาพวกเขาไปด้วยได้ไหมครับ พวกเขาล้วนเป็นสาวกที่ภักดีของวัดฉางหยุนผู้อุทิศตนเพื่อวัดฉางหยุนมาหลายปีหากทุกคนมีโอกาสแสวงหาอายุยืนได้รากฐานของวัดฉางหยุนก็จะคงอยู่ตลอดไป ช้างเซิงโปยิ้มและพยักหน้า พวกเขาทั้งหมดเป็นสาวกของวัดฉางหยุนของฉันและตอนนี้เมื่อฉันบรรลุเต๋าคนเดียวแล้วฉันจะปล่อยให้ทั้งวัดฉางหยุนขึ้นสู่สวรรค์โดยธรรมชาติ จากนั้นเขาเปลี่ยนเรื่องและพูดว่าเพียงแต่เรื่องนี้อย่าเพิ่งให้ใครรู้มากเกินไปในขณะนี้ ไปอย่างไรก็ตามเมื่อโลกรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆเช่นการเปลี่ยนแปลงโชคชะตากับท้องฟ้ามันจะทำให้เกิดกระแสความฮือฮาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และมันจะสร้างปัญหาที่ไม่จำเป็นให้กับวัดฉางหยุนดังนั้นหลังจากที่ฉันจากไปนายต้องเรียกพวกเขามาคุยที่นี่บอกพวกเขาตามที่ฉันพูดและในขณะเดียวกันก็ห้ามไม่ให้ข่าวรั่วไหลออกไป อาจารย์ไม่ต้องกังวล ชิงสอวี่ไส้เหรินยืนยันว่าศิษย์จะต้องบอกพวกเขาให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับไว้อย่างแน่นอน ช้างเซิงโปพยักหน้าและพูดว่าดีมากงั้นฉันจะรอฟังข่าวดีจากนาย